Salvatore Ferragamo Uomo Signature นะครับ เป็นกลิ่นกาแฟที่วัยรุ่นใช้วัยรุ่นชอบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมาทำเป็นรีวิวน้ำหอมแบบตัวเดียวนะครับ เป็นตัวเดียวเลยนะครับ จากบ้าน Salvatore Ferragamo นะครับ มีชื่อว่า Uomo Signature นะครับ กลิ่นนี้ก็เป็น Flankers นะครับ ที่ออกมาในปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งตัว Original ของเขาเนี่ยก็คือ Salvatore Ferragamo Uomo Eau de Toilette นะครับ ซึ่งกลิ่นนั้นผมก็ได้ลองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ลองตัว Casual Life ด้วย แต่ว่าก็ให้เพื่อนไปแล้วนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแค่ตัว Uomo Signature นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวจะโม้อะไรให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าในเรื่องของตัวโน้ตแล้วก็ในเรื่องของตัวกลิ่นนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยตอนแรกที่ผมได้ตัวหลอดแบ่งมาเนี่ย แล้วผมก็ลองใช้ลองฉีดเลยนะ ลองฉีดบนกระดาษก่อนครับ ปรากฏว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบรู้สึกว่าเป็นกลิ่นกาแฟเป็นกลิ่นหนังที่มีความ synthetic บางอย่าง แล้วก็เป็นกลิ่นที่ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่หอมเหมือนที่ ยูทูบเบอร์ฝรั่งเขารีวิวกันอืมคือยูทูบเบอร์ฝรั่งที่เขารีวิวกลิ่นตัวนี้ก็คือเขา hype กันมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่เขาบอกว่าหอมมากๆ เป็นกลิ่นกาแฟที่แบบดีมากๆ ซึ่งผมลองในช่วงแรกแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แล้วก็เก็บหลอดแบ่งนี้ไปเลยครับ จนกระทั่งมีท่านหนึ่งครับ จากคนที่ดูช่องผมนี่แหละเขาก็มาขอให้รีวิวตัวนี้นะครับ ซึ่งก็กลายมาเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะนำตัว น้ำหอมที่เป็นตัวเดียวเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกบ่อยๆ เพราะว่าผมก็มี plan ไว้แล้วไว้แล้วว่าจะทำบางกลิ่น ซึ่งก็อาจจะปล่อยในเดือนหน้านะครับ อาจจะเดือนนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก่อนครับ แล้วก็เดือนหน้าในเดือนถัดๆไปเนี่ยก็อาจจะมีหลายๆตัวเข้ามามากขึ้นนะครับ แซมกับตัวที่แบบรวมน้ำหอมอะไรพวกเนี้ยเออ ก็จะมีสลับๆกันนะครับ อืม แล้วก็โน้ตของเขาเนี่ย top note นะจะมี Italian mandarin นะครับ จะมี pink pepper จะมีเกรปฟรุตนะครับ middle note นะจะมี cinnamon นะครับ จะมี cardamom แล้วก็ cypress นะครับ base note จะมี tonka bean นะครับ leather roasted coffee beans นะครับ แล้วก็ patchouli นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยมันจะมีความเป็นกาแฟที่ ยังไม่แรงสักเท่าไหร่ เป็นกลิ่นกาแฟที่ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะครับ แล้วก็ กลิ่นส้มอย่างเงี้ย ได้กลิ่นส้มบางๆ อืมไม่ได้เป็นกลิ่นส้มที่แบบสดชื่นอะไรมากในช่วงแรก คือน้ำหอมกลิ่นหนักในช่วงแรกๆอย่างเงี้ยบางกลิ่นเนี่ยก็จะมีความสดชื่นมาในช่วงแรกใช่ไหมแต่ว่าความสดชื่นเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะไปไวมากๆ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเปิดมาก็ไม่ได้สดชื่นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นกลิ่นของ middle note ที่เข้ามาเลยพวก cinnamon พวก cardamom อะไรเงี้ยที่มันมีความ spicy เล็กๆ มีความ warm spicy เล็กๆ เข้ามาแล้วนะครับ อืมแล้วก็เป็นกลิ่นที่กลิ่น leather อย่างเงี้ยช่วงแรกยังไม่ได้กลิ่นมากเท่าไหร่ แต่ว่ากลิ่นของ tonka bean หรือว่ากลิ่นของ กาแฟคั่วบดเนี่ยหรือว่า roasted coffee bean เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วนะครับคือ ช่วงเปิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกลิ่นกาแฟเป็นกลิ่น ที่มีความเป็น spicy ที่แบบมีความไม่ได้เป็น spicy เหมือน fresh and spicy นะมันจะเป็น warm spicy ก็คือจะให้ความอุ่นๆนะครับจะให้เป็นกาแฟที่อุ่นๆมีความเป็นหนังที่บางๆในช่วงแรกนะครับแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยมีความเป็น linear ก็คือจะเป็นกลิ่นที่แบบ ช่วงต้นเป็นไงช่วงปลายก็เป็นอย่างนั้นจะไม่ได้พัฒนาในช่วงระหว่างกลางสักเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นแบบ skin scent ก็จะเป็นกลิ่นนี้ตลอดยาวๆเลยนะครับแล้วก็ผมได้กลิ่น หนังที่มันออกเป็นกลิ่นเหมือนป๊อปคอร์นอ่ะเออไม่ไม่รู้ทุกคนจะ get หรือเปล่านะแต่ว่า ผมเคยเอามาเทียบกับตัวหนึ่งก็คือตัว Strangers Parfumerie ตัว Caffeine Honey ซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ยจะมีกลิ่นกาแฟจะมีกลิ่นของป๊อปคอร์นจะมีกลิ่นของคาราเมลที่ชัดมากๆผมรู้สึกว่ามันสามารถเทียบเคียงกันได้เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมได้กลิ่นบนผิวผมเนี่ยมันจะมีความเป็นป๊อปคอร์นเล็กๆแต่ว่าเป็นป๊อปคอร์นรสจืดเออแต่ว่าตัว Caffeine Honey มันจะเป็นป๊อปคอร์นที่มีความเป็นคาราเมลมีความเป็นกาแฟเข้ามา ทำให้กลิ่นนั้นมันดูน่าสนใจมากขึ้นแต่ว่ากลิ่นนั้นจะหวานมากมากมากกว่ากลิ่นนี้เยอะเลยครับกลิ่นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่แต่ว่ามันจะก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ มีความหวานแบบพอดีอ่ะมีความหวานแบบกลางๆถือว่าถ้าเป็นกาแฟก็ทานง่ายไม่ได้หวานมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หวานน้อยหรือแบบจืดจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็ลองฉีดบนข้างในเสื้อผ้าด้วยเนี่ยกลิ่นข้างในเสื้อผ้าเนี่ยหรือว่ากลิ่นที่มันอยู่บนผิวผมข้างในเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นมันโชยขึ้นมาได้มีความหวานมากขึ้นแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความหวานที่พอดีมากๆแต่ถ้าดมบนผิวจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะแบบไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ซึ่งกลิ่นที่มันโชยขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันหอมมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นกาแฟเป็นกลิ่นหนังเป็นกลิ่น tonka bean เป็นกลิ่น spicy ที่ blend กันได้ดีมากๆซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมเสียเสียดายตัวเองในตอนแรกที่แบบรู้สึกว่าเรามองข้ามกลิ่นนี้ไปแล้วก็เหมือนผมฉีดแค่แบบครั้งเดียวอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้ใช้มันเลยจนแบบต้องมารีวิวคลิปนี้เนี่ยแล้วก็ได้กลับมาใช้มันก็รู้สึกว่า เป็นกลิ่นกาแฟที่หอมมากๆแต่ว่าในช่วงนี้เนาะก็มาก็เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยก็ไม่เหมาะกับหน้าร้อนเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นฉีดได้ในออฟฟิศก็ตามอ่ะผมยังรู้สึกว่ากลิ่นนี้ก็ยัง ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ในออฟฟิศอืมเพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ เอ่อถ้าคุณแบบเดินไปเดินมาถ้าคุณแบบไม่ได้นั่งโต๊ะยาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกลิ่นที่แบบรู้สึกว่ามัน ฉีดได้นะแต่ว่าฉีดสักหนึ่งสองสเปรย์ก็ถือว่าก็โอเคแล้วครับมันไม่ควรจะฉีดเยอะหรอกถึงแม้ว่าจะเป็นอากาศเย็นๆในออฟฟิศก็ตามนะแต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์สถานการณ์อื่นที่แบบอากาศเย็นๆเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็น romantic setting ก็คือเหมือนแบบคล้ายๆกับตัว Hugo Boss The Scent Private Record มากๆเพราะว่ามันจะเป็นความมีโรแมนติกมีความเป็นแบบ มันเป็นกลิ่นกาแฟที่วัยรุ่นอ่ะมันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นกลิ่นกาแฟที่ดูแก่หรือว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นกาแฟที่แบบ รู้สึกแบบดูโตหรือแบบรู้สึกแบบคนแก่อะไรประมาณนี้มันไม่ได้ใช่แบบนั้นนะแล้วก็จะมีความวัยรุ่นมากๆก็คือแบบนิสิตนักศึกษาอย่างผมอะกลิ่นนี้คือเหมาะมากๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้ในอากาศเย็นๆเท่านั้นเลยอย่างเช่นห้องแอร์แบบ romantic setting หรือว่าคุณกินข้าวในร้านอาหารกับคู่เดทของคุณหรือว่ากับแฟนของคุณหรือว่า ในบ้านของคุณเองก็ตามเนี่ยกลิ่นนี้คือเหมาะมากๆผมมองไม่เห็นสถานการณ์อื่นสักเท่าไหร่สถานการณ์อื่นที่อากาศร้อนก็ตัดไปได้เลยแต่ว่าถ้าไปเดทเนี่ยผมเชื่อว่ากลิ่นนี้ไปเดทเนี่ยเหมาะมากๆแล้วก็ในห้างหรือว่าเดทแบบดูหนังอะไรเงี้ยกลิ่นนี้ก็คือเหมาะมากๆคือจะออกไปทางไปเดทหรือว่ามีความเป็นโรแมนติกมีความ เซ็กซี่มีความยั่วยวนเบาๆแบบนั้นมากกว่านะครับมาพูดถึงการติดทนนานแล้วก็การกระจายตัวแล้วก็ sillage ของกลิ่นนี้กันบ้างนะครับการติดทนนานของกลิ่นนี้เนี่ยผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะฉีดกลิ่นนี้ในช่วงตอนนอนเนาะก็คือจะฉีดในเสื้อผ้าแหละนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆมากๆเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆแต่ว่าเมื่อกลิ่นนี้เนี่ยมันโดนน้ำหรือว่าพอเราฉีดแล้วเราเหงื่อออกอะไรก็ตามมันจะเป็นกลิ่นที่แบบมีความ synthetic มีความ ไม่เข้ากันบางอย่างบนเคมีบนผิวผมอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับหน้าร้อนเลยก็เลยบอกไปว่าแบบเออมันไม่เหมาะกับหน้าร้อนเลยเพราะว่าถ้าเหงื่อออกแล้วเนี่ยกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยหอมสักเท่าไหร่ก็จะออก synthetic ซะมากกว่านะครับแล้วก็ แต่ว่าการติดทนนานเนี่ยติดทนนานมากๆนะครับถ้าเต็มสิบเนี่ยผมจะให้คะแนนสัก แปดจุดห้า เลยนะครับสำหรับการติดทนนานครับแล้วก็ในเรื่องของการกระจายตัวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นการกระจายตัวที่ชั่วโมงแรกกระจายตัวได้ดีแต่ว่าช่วงหลังก็จะแผ่วๆแล้วก็จะได้กลิ่นแบบโชยๆขึ้นมาเป็นระยะระยะเรื่อยๆจนเป็น skin scent skin scent ก็ยังได้กลิ่นอยู่บางๆแต่ว่าก็จะน้อยกว่าในช่วงแรกเยอะพอสมควรนะครับก็เลยจะขอให้คะแนนที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่อยู่ในระดับดีเนาะของการกระจายตัวนะครับแล้วก็ sillage ผมยังวัดอะไรไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ฉีดไปข้างนอกนะหรือว่าแบบไม่ได้ฉีดไปหาใครเนี้ยก็อาจจะยังวัด sillage ไม่ได้แต่ว่า เมื่อวานผมฉีดลองบนกระดาษเนี่ยผมก็ออกไปข้างนอกเนาะแล้วก็กลับเข้ามาในห้องเนี่ยก็ยังได้กลิ่นของมันอยู่เพราะฉะนั้นก็มันเป็น sillage ที่ กำลังดีไม่ได้แรงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ room filling ก็คือแบบไม่ไม่ได้เป็นน้ำหอมที่แบบ ปกคลุมทั้งห้องอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบแรงจนทุกคนจะได้กลิ่นถ้าทุกคนอยู่ในห้องเราอะไรเงี้ยเออก็เลยขอให้คะแนนที่ เจ็ดเต็มสิบละกันนะครับอืมแล้วก็ในเรื่องของราคา value for money เนี่ยผมขอให้คะแนนที่แปดเต็มสิบนะครับคือถ้าเราพูดถึงในเรื่องของน้ำหอมกลิ่นกาแฟที่เหมาะกับอากาศเย็นๆมากๆเนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยคือเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่โอเคแหละมัน ราคาถูกมากๆ ราคาไม่ถึง สองพัน เนี้ยผมผมเจอมาเนี่ยราคาไม่ถึง พันห้าร้อย เลยอะก็คือเป็นกลิ่นที่คุ้มมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบฉีดครั้งหนึ่งอะคุณก็ฉีดในช่วงอากาศเย็นๆเท่านั้นแหละ คุณก็คงไม่ได้มาฉีดในอากาศร้อนๆหรอกเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เออ คุณก็สามารถเก็บไว้ฉีดตอนอากาศเย็นๆหรือว่าคุณเปิดแอร์เย็นๆเลยเนี่ย คุณก็ฉีดกลิ่นนี้ได้สบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกลิ่นที่คุณแบบไม่ไม่ได้ฉีดทุกวันหรือว่ามันไม่ได้เป็นน้ำหอมที่คุณจะฉีดทุกวันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็ถ้าคุณเก็บดีๆ มันก็อยู่ได้หลายปีมากๆ เพราะฉะนั้นก็ value for money เนี่ยผมก็จะขอให้แปดเต็มสิบคะแนนแล้วกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ scent เนี่ยในเรื่องของกลิ่นความชอบส่วนตัวเนี่ยที่ผมใช้มาตลอด จนกระทั่งมารีวิวคลิปนี้เนี่ยผมจะขอให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบนผิวผมเมื่อดมบนผิวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ได้หอมเท่าเมื่อเราได้กลิ่นที่มันโชยขึ้นมา กลิ่นที่มันโชยขึ้นมาเนี่ยมันจะหอมมากกว่า แล้วก็จะเป็นกลิ่นกาแฟที่อย่างที่บอกไปแล้วว่าหวานขึ้นมาหน่อยจากบนผิวหวานกำลังดีอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความ complex มีความ deep มีความเซ็กซี่ มีความยั่วยวนเบาๆ แล้วก็มีความเป็นโรแมนติก romantic man มากๆกลิ่นนี้นะคือเหมาะมากๆนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่าทุกคนเนี่ยเคยลองใช้กลิ่นนี้บ้างไหมนะครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะมาพูดคุยมาคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำรีวิวกลิ่นไหนที่แบบมาทำรีวิวแบบเป็นคลิปคลิปเดียวแบบนี้เนี่ยน้ำหอมตัวเดียวแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ